สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มา แม่น้องกอล์ฟมาลักมะม่วงน้า เข้าสวนวันเนี้ย อย่าเสียงดังนะพี่น้องนะ มาลักของเขา เจ้าตัวเขาไปไหนก็ไม่รู้ มา มา มาลักมะม่วง ขอมะม่วงหน่อยเด้อ เออ เออ เอาเลย แม่น้องกอล์ฟ <laughs> พี่น้องเป็นพยานเด้อ ขอแล้วเด้อ ขอแล้ว ขอแล้ว เก็บเอาเลย เก็บเอาเยอะเลย เป็นพยานเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพยาน เป็นพยานให้หน่อย พาด เจ้าของก็ไม่อยู่ นั่นแหละไม่อยากเก็บกิน สมน้ำหน้า โอ้ย เขาปลูกมันด้วยนะว่า มันเขาโตแล้วนะ ลักมะม่วงวันนี้พี่น้องมาลักมะม่วง มะม่วงก็มะม่วงน้าหรอก คนอื่นของคนอื่นก็ไม่กล้าลักหรอกพี่น้อง โอ้ มันดกนี่ว่ะ ปาด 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 อีกต้นนี้ก็ดก โอ้ย เราปลูกไม่เห็นได้อย่างนี้ว่ะ อือหือ ย้อยลงดินเลยพี่น้อง เป็นพยานเด้อ ไม่ได้ลักเด้อ ขอเลยเด้อ ขอมะม่วงเด้อ ขอมะม่วงเด้อ เออ เออ เก็บเอาเลย เก็บเอาเลย แม่กอล์ฟ <laughs> พี่น้องใครจะมาเป็นพยานมาเด้อ มาเป็นพยานให้กัน อุ้ย ดกจริงๆ ดกมากมาย อุ๊ย ว้าย โอ้ย ถุงก็ไม่มีใส่อย่างนี้แหละมาลักของเขา หมด ลงพื้นหมด จะหิ้วไปยังไงเนาะทีเนี้ย โอ้ย แทนที่เขาจะไม่รู้ ก็รู้อีงานนี้แหละ ไปหาถุงก่อนทีเนี้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นงานต้องไปหาถุง โอ้ ดูดกจริงๆ ดกมากอะ โอ้ย ลูกนี้ลูกใหญ่อะ จะเอาไปยำกิน อยากกินยำ อือหือ อันนี้เป็นพวงเลย เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาถุงมาใส่ก่อน เดี๋ยวเจ้าของเขามาเจอ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย